ช่วงซุปตาติดดาว น้องแพรวา เด็กหญิงชัยวดีฮิรันราที่มีความเก่งนะคะ ทั้งเรื่องของการทำอาหาร การเป็นพิธีกร แล้วก็ความสามารถพิเศษเพียบเลย แต่ว่าวันนี้พี่แพรวาค่ะ มีเมนูอะไรมาฝากเรานะ
ซุปตาคิดติดดาว
พบกับแพรวาในช่วงทำอาหารค่ะ วันนี้นะคะ แพรวาก็พาเพื่อนๆมาทำอาหารด้วยกันค่ะ
เมนูนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราก็จะมาทำสปาเกตตี้ผัดชีสนั่นเองค่ะ
อุ๊ยอยากกินจังเลยอะอยากกินจังเลย
ไม่อยากกินเลย ทานยังไงบ้างนะคะพี่คาวา
วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีเกลือ น้ำมัน ไข่ไก่ สปาเกตตี้ บรอกโคลีแล้วก็ชีสค่ะ
วัตถุดิบวันนี้น้อยจังเลยนะคะ หนูดีอยากทำแล้วค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใครอยากตอกไข่บ้างคะ
หนูค่ะ
งั้นช่วยกันตอกเลยค่ะ ขอน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่น้ำมันในกระทะก่อน
ตอกแล้วให้เราตอกดีอ่ะ
Oh no ช่วงตอกไข่นี้เป็นช่วงที่ยากของเด็กๆเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรสู้ๆค่ะน้องๆ
หลังจากที่เราตอกไข่ใส่ในถ้วยแล้วนะคะ ให้เตรียมชีสระหว่างที่รอน้ำมันในกระทะร้อน มาลอกแผ่นพลาสติกออกจากชีสกันค่ะ
เดี๋ยวใส่เส้นกันก่อนเลยค่ะแต่มันร้อนนะคะต้องให้ผู้ใหญ่คอยดูไว้นะคะ
ไม่ได้อะอย่างนี้แตะไม่ได้อะ
ใส่ในกระทะได้เลยค่ะ
เมื่อกระทะร้อนให้ใส่เส้นสปาเกตตี้ที่ต้มสุกแล้วลงในกระทะ จากนั้นใส่ชีสลงไปเลยค่ะ
ไหนไข่ที่ตอกไว้หยิบมาให้หน่อยค่ะ
โอ้โห ตั้งอกตั้งใจแล้วก็แบบว่าคนละไม้คนละมือนี่ปลื้มมากน้ำตาไหล
ใส่ไข่ลงไปในกระทะแล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนไข่สุกและชีสละลายเข้ากันกับเส้นค่ะ
ใกล้เสร็จยังคะพี่แพรวา
เดี๋ยวรอไข่สุกก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ต้องใส่บรอกโคลีไหมคะ
ใส่ค่ะ
เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันแล้ว ใส่บรอกโคลีและเกลือเล็กน้อย ผัดจนบรอกโคลีสุกค่ะ
ทุกคนหอมไหมคะ
ได้กลิ่นค่ะ ดูหิวแล้วค่ะ
ใกล้ได้แล้วค่ะ
เมนูนี้นะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เพราะว่าชีสนะคะทานเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตัวสูงแล้วก็มีวิตามินนะคะจากผักบรอกโคลีกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีไข่อีก
จานมาแล้วค่ะ
โอ้โห เป็นเมนูที่ดีดีดีจริงๆค่
ได้เลยค่ะ
น้ำลายหนูไหลเลยเนี่ย น้ำลายหนูไหลเลยเนี่ย
ตักใส่จานแล้วนะได้กลิ่นหอมกันไหมเอ่ย
กินหอม ฝีมือเด็กๆเลย
นี่คือฝีมือของเรานะคะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะว่ามันอร่อยไหม
จากท่าทางของน้องๆแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ โอ้ยอยากกินด้วยจริงๆนะเนี่ย น้ำลายไหลแล้ว
ซุปตาคิดติดาว
เมนูนี้ง่ายนิดเดียวเองค่ะ น้องๆกลับไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันเมนูหน้าค่ะ
บ๊ายบาย